อืม โอ้
มีต้มยำปลาพงต้องมีตำบักหุ่ง
ย ใส่บักกอก
มาแวะตลาดครับลองมาเบิ่งของกินอยู่ตลาดกันว่ามีหยังแหน่ ลงมาแล้วครับว่าคนที่ได้หยังมากิน เอ้า ได้หยังเนาะได้ปลา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปตลาดได้หยังมากิน
โอ้ยรอบ10เที่ยวพุ่น
ได้หยัง
ได้ปลากระพงมา
ได้ปลากระพง
โอ้ยไป
ปลากระพงต้ม
จ้ะต้มปลากระพง
โอ้ปลากระพง อ่ะ แต่ทำนี่ก็กินทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีต้มยำต้องมีตำบักหุ่งซะแล้วแบบนี้มันก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้
น้ำเดือดเดือดนี่แหละ
เทอร์โบ มาแรง ขามเปียกใส่ก่อน
ใส่เครื่องปรุง
จ้ะ
แล้วกัน เอาละ เดือดเรียบร้อยแล้วก็ ปลาใส่เลยคุณแม่
จัดการปลาใส่เลยแล้วบอกเอ้ย โอ้
ปลากระพง
สิกินเหลือบ่เนาะบ่นี่เนาะ
แซ่บแซ่บคุณ
เมื่อยๆสดน้ำฮ้อนๆตำบักหุ่งพร้อมเด้พ่อ
ต้มยำ ปลากระพง
อ่ะ
เอาปิดฝาไว้ปิดฝาไว้
ปลาไว้ก่อนพ่อ
ปู
โอ้ยสีสันสีสัน
น้ำแดงใจไว้ครับ เอาใส่ไป
อ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมมาเฮ็ดกินอีกเด้อ
ข้าว
ของแซ่บนัวๆ ลงไปเลย
หอมชีใส่อีกอุ้ย ตัวใด ควนนะ โอ้โห
เอาชิมคุณแม่ชิม
ของแซ่บมันต้องซิม โอ
มีต้มยำปลาพงต้องมีตำบักหุ่ง
ใส่บักกอก ตำบักหุ่งใส่บักกอกได้ไหมจ๊ะ
แซ่บๆจ้ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ยไปตลาดก็ได้
มาพอกันคือเก่าหอดเวลา
ว่าเทศเนื้อให้กินก็คือที่ซ้ำๆเพิ่น
คำบันไดก็ได้เฮ็ดจนหอดพี่หอดน้อง แต่ละมือแต่ละมือยายน้องได้กินหยังพี่น้องก็หูจักมืดกินข้าวมื้อละครับ มาจ้ะมา
โอ้มื้อนี้
พี่น้อง
เล่นปลากระพง ตำบักหุ่ง
ต้มปลากระพงพุ่นเด้มาสิหนึ่งกะ
ต้มยำ
ต้มยำปลากระพงนั่นแหละ
ไป อ่ะ
หอมห่วยๆตำบักหุ่งก็ใส่บักกอกใส่บักกอกมาจากสารคามมาวาแล้วก็นวลซะ
บ่พูดมากทำเพียงเดี๋ยวมันดิคำกัน แสง เอาโลดใช้มักอันไหนเอา
จ้ะ
เบิ่ง
มาเด้อ
เขาว่าใส่ทองปลากระพงนี่แซ่บที่สุด โอ้
สุดยอดแล้วตำบักหุ่ง ก็ดู
เข้ากัน
โอ้บัดนี้กินฮ้อนๆมันก็เย็นไว้แท้เอาสดๆ
เข้ากันเข้ากัน ต้มปลาครับตำหุ่ง
ปลาสดปลาสด
อย่าลืมลองเฮ็ดกินครับผม
ว่าสิตัวคนให้ปากโพงก็บ่โพงซ้ำ
บ่ได้แอมดอก หยิบไปกิน ตะกี้ปลากระพงนี่ว่าแพงเลยเด้ อยู่ที่ร้านอาหารตัวละ700-800
ซุมื้อเพิ่นก็มีเลี้ยงมีหยังแหน่มันก็ เลยบ่อึดกิน
ทุกมื้อคือครับ
ใส่ฟอดใส่ท้องมัน เอ้ย
มันคือปลาแซลมอนแต่มันกินดิบบ่ได้ เป็นยังไง
นี่กัง มีต้มกบต้มปลามันก็ขาดบ่ได้นี่ล่ะแนวแซ่บ
ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ฤดูร้อนแล้วครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ก็ ดูแลบุตรหลานจักหน่อยลูกหลาน ว่ามันอากาศมันเปลี่ยนแปลงเลยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว ร้อน ร้อนก็เป็นร้อนธรรมดาทุกมื้อเนี่ย ร้อน น้ำคงน้ำแข็งระวังเล็กน้อย
กินตำบักหุ่งกินซ้อนก็บ่แซ่บดอกกินมื้อยังแซ่บ
แนวกินมือเนาะ
เหนียว
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ด ว่าอันไหนมัน เราสิกิน เป็นอาหาร เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ยายน้องเลยว่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮากินหยังกินหยังพี่น้องถึงรู้จักหมด <laughs> เฮาก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ
เพราะวัตถุดิบส่วนมากก็อยู่นำตลาดตะลี่นี่ครับผม เราบ่ได้เอาวัตถุดิบมาจากที่อื่น ก็ช่วยเหลือพี่น้องในตลาดพร้อม ส่วนมากนั้นนายฮ้อยกับยายนงนี่ก็สิเฮ็ดกินเองครับผม จริงๆแล้วต้มยำปลากะพงนี่ไปซื้อมาให้กินเลยก็ได้เดะ <laughs> แต่ว่าเราก็คิดว่าเราเฮ็ดได้อยู่เราเฮ็ดเป็นน่ะนะ เฮ็ด พอ ถึงบ่เก่งกาจสามารถก็ ถือว่าเฮ็ดได้ อันนี้ก็ สูตรไผสูตรมันเด้อ ต้มยำปลากะพงนี่ก็อย่าว่ากัน
<laughs>
อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเป็นคร่าวๆซื่อๆ แต่ว่าเราเฮ็ดเอง
ย่างตลาดฟ้าวหลายยายนงก็บ่เอาบ่ได้เอาเห็ดมาใส่นำเพราะว่าใจก็บ่อยากใส่อยู่แล้วนะ
กินต้มแบบบ้านเรานี่ล่ะต้มแบบ
ใส่เห็ดมันจืดยายนงว่า ก็แล้วแต่ความมักล่ะวะ <laughs> จ้ะ
แล้วแต่คนมัก บางคนก็
ยามต้มปลายายนงบ่ค่อยมักใส่เห็ด
บางคนก็มักเครื่องเต็มยศ
<laughs> อืม ไปเลาะ กินหยังก็แซ่บ <laughs>
เนื้อมันนุ่มดีเนาะ ปลาพวกนี้ มีหน้าคนถึง นิยมกิน เนื้อมันบ่คือปลาแล้วก็ก้างก็บ่หลาย
เนื้อหลาย เนื้อนุ่ม เดี๋ยวมื้อรุ่นเราจั่งเฮ็ดนึ่งมะนาวกินเนาะพ่อเนาะ คันมีเวลาก็นี่จักหน่อยแหน่นี่เรากลับมาจากร้านก็6 โมงกว่าละ <laughs>
นึ่งมะนาว ได้
เฮ็ดใจเย็นๆ
หรือไม่ก็ทอดแล้วก็ราดน้ำจิ้ม ปลาราดพริก จริงๆแล้วก็ เฮ็ดพอไปวัดไปวาได้อยู่ดอกครับผม อาหารภาคกลางก็ได้
<laughs>
ก็บ่ถึงกับเก่ง เฮ็ดกินเอง ได้ แต่ว่าหาเฮ็ด ก็บ่อยากเฮ็ดขาย ย้านขายขี้หน้าเจ้าของ
เอาคนละภาคซะ <laughs> เดี๋ยวน้องหัดอาหารอีสาน อาหารไทยๆก็เฮ็ดได้แต่พอได้กิน
ไปวัดไปว่าไปวัดไปว่าได้
โอ้ นี่ล่ะ หยาออกข้าวเดียว เวลาเฮ็ดตั้งโดนเวลากินข้าวเดียวเดี๋ยวน้องหยาวหยาลูกเดียว
ถึงที่ว่าเฮามาชวน พี่น้องบ้านเฮากินข้าวยามมื้อแลง
<laughs>
ไผกินข้าวบ่แซ่บ
ฮอดยามแลง5 โมง6 โมงมาโลดติ น้องกับนายฮ้อย
ไผกินข้าวบ่แซ่บ หรือว่าป่วยนอนติดเตียง อยากกินข้าวแซ่บก็เปิดเบิ่ง นายฮ้อยเผือกกับ ยายนงกินข้าว มากินเป็นหมู่กันก็ได้ มื้อนี้ก็น้องจากชลบุรีก็มากินข้าวนำ หาร้านบ่เจอบ่ <laughs>
โอ้ไกลเติบได้พอ ชลบุรีกับลาดกระบัง น้องเพิ่นยังมีมานะมา หาเฮาจนได้
มา ฮอดธุระเทคนิคก็ว่าเพิ่นว่าแวะกินข้าวนำนายฮ้อยกันนะหา ร้านน้อยหลายจนหาบ่เจอ
<laughs> ยายน้องก็บอกทุกคลิปละว่าร้านน้อยๆเด้อ สองตายายมันเฮ็ดไงบ่ได้
เอามืออยู่หมก เนื้อมันนุ่มดีว่ะ นุ่มครับ
มันบ่ค่อยมีกังเนาะ
บ่
กังเขาดึงตัวกลางออกแล้วก็แล้ว แม่ ยายน้องหยาตำหุ่งมาแล้วเด้อตากล้องเอ้ย
บ่คือปลาตะเพียนเนาะ
อืม ปลาตะเพียนเด็ดจะทอดเท่านั้นแล้วก็เฮ็ดผสม
กินยังไงก็เปลี่ยนแปลง
มีแห้ง
เปลี่ยนแปลง รูปแบบการกินได้ แซ่บอยู่
กินของอิ่มๆมือละครับแต่เป็นหยัง <laughs> มีตัวใดก็ยาวหมด
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน
<laughs> อือหือ แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ
เขาบอกว่า
อืม
ให้กินยามหิว อย่าได้กินยามอยาก
เป็นหยัง
กินยามอยากก็อยากไปเบิดเนาะ
บ่
ยามหิวแค่กินแค่อิ่มนี่ล่ะ
หิวส่ำใดก็แค่อิ่มแม่นบ่
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ส่วนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามากินข้าวกินน้ำ กินยามแลงปลุกคนป่วยขึ้นมา นั่งกินข้าวนำกัน สำหรับคนที่อยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดกินอยู่กินง่ายๆบ้านเฮาเนี่ยสไตล์บ้านเฮาเนี่ยมีหยังก็เฮ็ดสู่กันกิน
โอ้ ต้มยำปลากะพงก็สุดยอดได้มื้อนี้เนาะพ่อเนาะ <laughs>
ครับผมเอาละครับผมนะเผื่อวิธีอีสานมากดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้แน่ครับผมถือว่าสงสารสองตายายครับผม
จ้า จ้า
พอได้ค่าขนมกระต้มให้ลูกให้หลานครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดี
จ้า สวัสดีจ้า
ผมครับสวัสดีครับ